เปิดเส้นทาง ทักษิณกลับไทยวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ต้องไปที่ไหนบ้างหลังเข้าประเทศ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจ เรียกประชุมลับเตรียมแผนรับเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกรณีนางสาวแพทองธารชินวัตร แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย พท.ในฐานะลูกสาวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี โพสต์ข้อความผ่านสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวถึงความคืบหน้าในการเดินทางกลับประเทศของนายทักษิณ โดยระบุว่าอังคารที่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เก้านาฬิกา ณ ดอนเมืองจะไปรับคุณพ่อทักษิณค่ะ เปิดเส้นทาง ทักษิณกลับไทยวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ต้องไปที่ไหนบ้างหลังเข้าประเทศ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจ เรียกประชุมลับเตรียมแผนรับเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกรณีนางสาวแพทองธารชินวัตร แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย พท.ในฐานะลูกสาวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี โพสต์ข้อความผ่านสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวถึงความคืบหน้าในการเดินทางกลับประเทศของนายทักษิณ โดยระบุว่าอังคารที่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เก้านาฬิกา ณ ดอนเมืองจะไปรับคุณพ่อทักษิณค่ะ โดยเริ่มจากสนามบินดอนเมืองบริเวณอาคารผู้โดยสารอากาศยานส่วนบุคคล เอ็ม เจ็ต ซึ่งคาดว่าเป็นจุดที่เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของนายทักษิณจะลงจอดบริเวณในส่วนโซน วี ไอ พี เมื่อนายทักษิณเดินทางกลับเข้าประเทศไทยแล้ว ขั้นตอนแรกเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ตม.จะเป็นผู้รับตัวและทำบันทึกการจับกุมต่างๆตามขั้นตอน ก่อนส่งตัวอดีตนายกรัฐมนตรีให้เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์คุมตัวขึ้นรถและนำตัวไปศาลฎีกาแผนกคดีอาญาสนามหลวงตามขั้นตอนของกฎหมายต่อมาผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีการแจ้งสื่อมวลชนถึงกำหนดการนายทักษิณเดินทางถึงสนามบินดอนเมืองเวลา เก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเพื่อให้สื่อมวลชนลงทะเบียนเตรียมรอทำข่าวโดยลงทะเบียนที่อาคารสี่